กว่าจะได้เข้าบ้านในแต่ละครั้งเชื่อว่าหลายคนต้องพกกุญแจบ้านมากกว่าหนึ่งดอกใช่ไหมล่ะครับ ในจากกุญแจรั้วกุญแจหน้าบ้าน หลังบ้านเยอะไปหมดทำให้เราต้องพกกุญแจเป็นพวงแบบนี้ ตั้งแต่มอสรู้จักกุญแจ Master Key Solex กุญแจดอกสองร่องปัญหาการเข้าบ้านของมอสก็สะดวกสบายมากขึ้นครับ กุญแจ Master Key SOLEX เหมาะสำหรับบ้านคอนโดสำนักงาน เพียงกุญแจดอกเดียวก็สามารถใช้งานได้ทั้งบ้านแล้วเลยครับ กุญแจ Master Key SOLEX คือชุดกุญแจหลายตัว มีดอกเฉพาะในแต่ละตัว และมีดอก master ที่สามารถไขได้ทุกห้องภายในบ้าน ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นกับกุญแจดอกสองร่อง ที่ยากต่อการก๊อปปี้และทำกุญแจผี เลือกกุญแจทั้งทีต้องเลือกที่ปลอดภัยและสะดวก อย่างกุญแจ Master Key SOLEX แบบดอกกุญแจสองร่อง เหมือนที่มอสเลือกสิครับ